นี่นะครับ ตอนนี้ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกคอนวอยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ใหม่กริบเลย นะครับ สนิมหายหมดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เมื่อก่อนตอนแรก มันจะขาดอยู่แล้วนะครับ มันฉีก
ขาดไปแล้ว
ขาดไปแล้วด้วยครับ
นี่กำลังเชื่อม รอก่อนรอก่อนเดี๋ยว นี่ ไปไหน แล้วต่อใหม่
อันนี้ก็ต่อใหม่ให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ซุ้มล้อ
ไอ้รอดักเอาเฮ้ยไอ้ต้องเคลียร์ เดี๋ยวมันขันมันจะกระโดกมาอย่างนี้แหละมันจะมารับ
พี่นนท์ก็ระเบิดซุ้มให้แล้ว เฮ้ยระเบิดซุ้มให้แล้วไม่ติดแล้วรถมาพี่
ไม่ติดแล้ว
สวยไหมสวยไหม หน้ามันยาวไป ครับหน้ามันยาวไปมัน
มันวัยรุ่นไปอ่ะ
ไม่เหมาะ ครับหน้ามันยาวไป เรากำลังหาทางให้หน้ามันสั้นกว่านี้นะครับ มันจะได้สวยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวอานนท์ตลาดจะออกแบบให้
อ๋อตัวเจ็ดด้วยเหรอ
โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันครับ ขอไปใช้ก่อนเนาะแล้วค่อยกลับมาทำ